มาทำปอเปี๊ยะทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันกันค่ะ จะได้ปอเปี๊ยะที่ไม่อมน้ำมัน มีความกรอบอร่อย วิธีการทำก็ง่ายแสนง่าย ปอเปี๊ยะจะค่อนข้างแห้ง ไม่มีน้ำมันเยิ้มติดมือมากเท่าไหร่ค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการหลีกเลี่ยงในการทอดน้ำมันมากๆ ใช้วิธีการทำแบบนี้ง่ายและสะดวกมากเลยค่ะ ตั้งกระทะด้วยไฟแรง ใส่น้ำมันมะกอกสำหรับผัดลงไป 1 ช้อนโต๊ะ กระเทียมสับ 1 ช้อนโต๊ะ ผัดกระเทียมให้มีกลิ่นหอม เติมหมูสับ 200 กรัม ผัดและกระจายหมูสับให้แยกออกจากกัน เมื่อผัดจนกระทั่งหมูสับเริ่มที่จะสุกแล้ว ใส่เห็ดหูหนู 16 กรัมลงไป นำไปแช่น้ำให้นุ่มแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ตามมาด้วยแครอท 65 กรัม กะหล่ำปลี 130 กรัม แล้วก็จะนำวุ้นเส้น 80 กรัม จุ่มน้ำเพียง 10 วินาที นำใส่ถุงพลาสติกแล้วก็รอจนกระทั่งนิ่ม ตามมาด้วยซอสฮอยซิน 2 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหวานครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงปรุงรส 1 ช้อนชา คลุกเคล้าและผัดส่วนผสมทั้งหมดให้น้ำซอสซึมเข้าไปกับวุ้นเส้น ผัดต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งวุ้นเส้นเริ่มนิ่ม น้ำมันจะไม่มีไหลเยิ้มออกมาเลยค่ะ แล้วก็ชิมปรุงรสในแบบที่เราต้องการ เพิ่มเกลือเศษ1/3 ช้อนชา พริกไทยเศษ1/4 ช้อนชา ผัดให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อย ปิดไฟแล้วยกขึ้นเลยค่ะ เทใส่ในชามผสม พักไว้ให้เย็นสนิทก่อนที่จะนำมาห่อ แล้วมาทำในส่วนของแป้งที่จะเป็นกาวสำหรับทาแผ่นปอเปี๊ยะ นำแป้งสาลี 2 ช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำเปล่า 2 ช้อนโต๊ะ คนให้ส่วนผสมทั้ง 2 อย่างเนียนจนเป็นเนื้อเดียวกัน แค่นี้ก็จะได้กาวสำหรับทาแผ่นปอเปี๊ยะแล้วค่ะ และมาเตรียมในส่วนของแผ่นปอเปี๊ยะกันต่อเลย ก่อนอื่นจะเตรียมในส่วนของผ้าที่เป็นผ้าสะอาด ชุบน้ำหมาดๆ จากนั้นก็จะนำแผ่นปอเปี๊ยะที่มีขนาด 12 คูณ 12 เซนติเมตร นำเอาออกจากช่องแช่แข็งวางไว้ที่อุณหภูมิห้องจนกระทั่งแผ่นเริ่มนิ่ม แล้วจึงดึงแผ่นปอเปี๊ยะออกจากกันเป็นทีละชิ้นทีละชิ้น ปิดผ้าที่ชุบน้ำหมาดๆปิดไว้อย่างนี้เลยค่ะ เมื่อเวลาห่อนำออกมาทีละแผ่นแล้วคลุมส่วนที่เหลือไว้ เพื่อให้แผ่นปอเปี๊ยะยังคงความยืดหยุ่นและไม่แห้งกรอบเวลาห่อค่ะ จะห่อด้วยวิธีไหนก็ได้ตามที่เราถนัด เวลาตวงก็จะตวงเป็น 1 ช้อนโต๊ะเท่าๆกัน ก็จะได้แผ่นปอเปี๊ยะเมื่อห่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีขนาดที่เท่ากันและมีความสวยงาม ส่วนกาวที่ทำจากแป้งสาลีก็จะปิดได้แน่นสนิทแบบนี้เลย หรือจะนำไข่มาทาก็ได้ค่ะ เมื่อห่อจนได้ปริมาณที่เราต้องการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะถึงวิธีการทอด จะทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน แปรงน้ำมันมะกอกสำหรับผัด หรือจะเป็นน้ำมันพืชแบบอื่น แปรงบางๆที่หม้อทอดไร้น้ำมัน จากนั้นจึงนำปอเปี๊ยะวางลงไปให้เต็มในหม้อทอด แล้วก็จะแปรงน้ำมันมะกอกอีกครั้งที่ด้านบนของแผ่นปอเปี๊ยะ แปรงไปให้ทั่วเลยค่ะ เมื่อแปรงจนทั่วดีแล้ว ก็จะนำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมัน จะใช้ไฟที่ 180 องศาเซลเซียส ตั้งไว้ที่ 10 นาทีก่อน จากนั้นเมื่อเปิดดูแล้วยังเกรียมน้อย ก็สามารถเพิ่มเวลาอีก 3 นาที เป็นทั้งหมด 13 นาทีได้ค่ะ หลังจากที่เข้าหม้อทอดไร้น้ำมันไป 13 นาทีแล้ว เมื่อเปิดออกมา ก็จะได้ปอเปี๊ยะทอดที่มีสีแบบนี้เลยค่ะ จะได้สีสวยงาม แต่สีอาจจะอ่อนกว่าการทอดด้วยน้ำมัน แต่ความกรอบที่ได้ใกล้เคียงกันมากๆเลย ปอเปี๊ยะจะมีความแห้งน้ำมันไม่เยอะมากเหมือนทอดปกติ และความกรอบที่ได้ก็จะกรอบแบบประมาณนี้เลยค่ะ สามารถพักปอเปี๊ยะนี้ไว้ในอุณหภูมิห้องได้หลายชั่วโมง ยังคงความกรอบอยู่ ถ้าพักทิ้งไว้ค้างคืน วันรุ่งขึ้นก็สามารถที่จะนำมาอุ่นในหม้อทอดไร้น้ำมัน ก็ยังคงความกรอบกลับมาได้ค่ะ ปอเปี๊ยะทอดที่ทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการจะหลีกเลี่ยงด้วยการทอดน้ำมันเยอะๆ ทำด้วยวิธีแบบนี้ก็จะสะดวกไปอีกแบบนึงค่ะ หรือใครที่ต้องการทอดแบบน้ำมันปกติก็สามารถทำได้เช่นกัน ในสูตรนี้ไส้จะมีความแห้งและจะคงความกรอบได้นาน ใครที่ยังไม่เคยลองทำสามารถทำตามได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ